มาก่อนเลย มาก่อนเลยนะ โอ้ หนวดนี่หนวด หนวดดำด้วย หนวดดำด้วย อันนี้มันไปคลอดห้องยายศรีเด้นี่ อันนี้เอามาอยู่เล้า มานี่ มานี่ มานี่เร็วดำ อ้าว ว้าว ลูกกรรมกร ลูกแมวเป็นกรรมกร อยู่กับมีด อยู่กับมีดกับเลื่อย ทำงานหนักอะเนี่ย ทำงานหนักอะเนี่ย ตัวนี้ เอ้า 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 ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ชอบ ดูจมูกมันนี่ ดูจมูกมันน่ารักจังเลย ไหนดูดิ ดูดิ ดี ตาสีฟ้าด้วย เอา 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 เอาไหม เอาไหม อะไรพวกเธอยังไม่เลิกกินนมกันอีกเหรอ ฮะ โอ้โห แย่งน้องกันจัง ดูดิ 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 อะไรอะเนี่ย ตัวดำก็ยังไม่เลิกนม นี่ก็ไม่เลิกนมอีก จนมีน้องใหม่แล้วยังจะมากินนมอีกเหรอ แย่งน้องกินนมลาว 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 ดู ดูมัน ดูมัน แย่งน้องกินนมอีกแล้ว โอ้ ไม่ยอมโตกันเลยนะ โอ้โห ไปเลย จัดการเลย จัดการเลย เออ ดูดิ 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 พี่กับน้องกินนม น้องโตแล้วยังไม่ยอมเลิกอีก เอ้ย พี่โตแล้วยังไม่ยอมเลิกอีก โอ้ย เบิ่งเนาะ คักเนาะ ดูเขา ดูเขาทำ ดู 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 ดูเธอทำ เอา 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 ตกใจ